อันนี้เป็นกล่องปุ๋ยกล่องแรกนะคะที่ได้นับตั้งแต่วันเริ่มเนี่ยนะคะวันที่3วันนี้วันที่19ก็ ประมาณ16วันแล้วนะคะก็หน้าตาแบบนี้นะวันก่อนมีการเขาเรียกอะไรคะ ให้เชื้อเมทาเลเซียมไปนะอันนี้ก็คือให้ดูว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ยให้ดูไม่มีหนอนแล้วนะคะ วันก่อนที่คลิปแรกอะค่ะ นะเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมปกติพอหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีหนอนเนี่ยนะคะ ไม่มีหนอนแล้วนะคะก็คือวันนั้นโรยเชื้อทริปโตฟานะคะซึ่งเป็นเชื้อบิวเวอเรียเมทาไลเซียมอะค่ะใส่ลงไป หนอนดุบดิบดุบดิบเลยวันก่อนนะคะวันนี้ก็คือไม่มีแล้ว อันนี้คือผ่านไป16วันก็จะเห็นว่ามันเป็นสีดำแล้วมันก็เริ่มทำไมคะย่อยสลายนะคะ เนี่ยมันก็เริ่มย่อยสลาย การที่เราขยี้คลุกอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ เขาเรียกนะแตกร่วนนะคะตัวปุ๋ยนะคะแตกร่วน จะเห็นว่ายังมีความชื้นอยู่พอมีความชื้นอยู่แบบนี้ ก็จะยังไม่เติมน้ำนะคะ อีกประมาณสัก2อาทิตย์เราก็จะได้ปุ๋ยใช้แล้วนะคะแป๊บเดียวเองนะคะ แป๊บเดียวก็ผ่านไป16วันแล้ว เนี่ยให้ดูว่าไม่มีเจ้าอะไรนะคะ น้องหนอนแล้วแล้วก็ใบไม้ก็ย่อยสลายแล้ว นะคะใบมะม่วงที่บอกว่าไม่ค่อยย่อยไม่ค่อยย่อยพอเราหมักแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นชิ้นเล็กๆมันก็ย่อยฮะ ย่อยได้ ดีแต่ถ้าเป็นใบๆอะค่ะการย่อยมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อย่างเนี้ยเราคลุกเคล้าไปสัมผัสอากาศไปเรื่อยๆเขาก็ จะย่อยดีแล้วปุ๋ยเขาจะออกมาเนียนสวย